นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง นะวันนี้ ก็เป็นวัน แรม เจ็ดค่ำ เดือนหก นะเป็นวันพุธที่สิบเจ็ด พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบญาติโยม นะ วันพรุ่งนี้ วันพฤหัสบดี ก็เป็นวันแรมแปดค่ำ เดือนหก ซึ่ง เป็นวัน อัฐมีบูชา ฉะนั้น เมื่อวานนี้ นะก็ได้ กล่าวบอกญาติโยมไปนะถึงแม้ว่า พอดี ไฟฟ้านะที่กุฏิเนี่ยดับ ก็เลย ขรุขระหน่อย นะ ก็คือ ผู้ใหญ่ ได้มาแจ้งบอกว่า ให้ ทำพิธี วางดอกไม้จันทร์ บูชาพระพุทธองค์ด้วย อัคคีธาตุ หรือเตโชธาตุ ในวันอัฐมีบูชา มาก็นึกว่า วันนี้นะที่จริงก็คือ ให้ญาติโยมนะที่มา วันนี้ นะได้มาอธิษฐาน วางดอกไม้จันทร์เอาไว้ วันพรุ่งนี้ ช่วงเช้า นะ ช่วงเช้า อาตมาเองก็จะได้ จุด อ่ะเรียกว่า ได้อธิษฐานนะได้จุด ถวาย อัคคีธาตุ หรือเตโชธาตุ ต่อพระพุทธองค์ ถือว่า เราได้ สร้างมหากุศล ในวันอัฐมีบูชา ตั้งแต่เกิดมา ก็ไม่เคย นะได้กระทำ เนี่ยนะ วันพรุ่งนี้ญาติโยมนะจะได้กระทำ เป็นครั้งแรก นะก็คือการได้ถวาย พระเพลิงนั่นแหละนะคืออัคคีธาตุ ต่อพระพุทธองค์ ที่ทรงดับขันธปรินิพพาน พระอัคคีธาตุ หรือเตโชธาตุที่ สามารถ เผาผลาญ นะ พระบรกายอันประเสริฐของพุทธองค์ได้นั้น ต้องมีอานุภาพมาก ฉะนั้น ขออานิสงส์ ในการได้ บูชาพระบรมธาตุนะได้บูชาด้วย การถวาย อัคคีธาตุหรือเตโชธาตุ ต่อพุทธองค์เนี่ย ให้เป็นไป เพื่อ กำจัด วิบากกรรม ในอดีตที่ ได้ชำระล้างแล้ว ให้หมดสิ้นแล้วก็ เป็นไปเพื่อเผาผลาญอาสวะกิเลส ให้หมดสิ้นไป นะญาติโยมให้อธิษฐานนะญาติโยมมา อธิษฐานหรือสามารถที่จะโมทนามาได้นะ มาร่วมอธิอธิษฐานแล้วก็ ถวาย อัคคีธาตุหรือ เตโชธาตุนะต่อพระบรมศาสดาซึ่งวันพรุ่งนี้ นะ ก็คงจะ ออกอากาศเสร็จนะรายการธรรมะยาใจจบนั่นแหละ พรุ่งนี้ธรรมาก็จะได้ถวาย นะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะนะวันนี้เนี่ย ก็ตามที่กล่าวเมื่อคืนนะเข้าใจว่า จะถวายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะจะจะถวายตั้งแต่คืนนี้แต่จริงไม่ใช่ ก็คือ ถวาย ช่วง เช้านะของวันพรุ่งนี้ญาติโยมของวันพรุ่งนี้ ก็นึกถึง พระมหากัสสปะ เถระนะ ท่าน นะ ซึ่ง พวกคนทั้งหลายเนี่ย ก็สงสัยกันเอ๊ะพระ รูปนี้เป็นใครรูปร่างสูงต่ำอย่างไร ทำไม ต้องรอท่าน ทำไม พระภิกษุเช่นนี้ยังมีอยู่แล้วทำไมพุทธองค์ปรินิพพานได้นะ คนก็สงสัยกันนะ ซึ่งพระเถระเมื่อมาถึงสถานที่ ดับขันธปรินิพพานของผู้มีพระภาคเจ้านะ ได้ยินว่า พระเถระ กระทำประทักษิณจิตกาธานพรางลำลึก กำหนดว่า ตรงนี้พระเศียร ตรงนี้พระบาท แต่นั้น พระเถระ ก็ยืนใกล้พระบาททั้งสอง เข้าจตุตฌาน อันเป็นบาทแห่งอภิญญา ออกจากฌานแล้วอธิษฐานว่า ขอพระยุคลบาทของพระทศพลที่มีลักษณะ จากอันประกอบด้วย สี่ทั้งสี่อ่าสี่พันสี่ นะกรรมพันพันพันกรรมนะ ประดิษฐานแล้ว จงชำแรกคู่ผ้าห้าร้อยคู่ พร้อมกับชั้นสำลีรางทองและจิตกาธานไม้จันทร์ออกเป็นสองช่อง ประดิษฐานเหนือเศียรเกล้าของข้าพระองค์ด้วยเถิด พร้อมด้วยจิตอธิษฐาน พระยุคลบาทก็ชำแรก คู่ผ้าห้าร้อยคู่เป็นต้นเหล่านั้น โผล่ออกมาประหนึ่งจันเพ็ญ ออกจากระหว่าง เมฆหมอกฉะนั้น พระเถระเหยียดมือทั้งสองเหมือนดอกประทุมแดงที่คลี่บานแล้ว จับพระยุคลบาทของพระบรมศาสดา อันมีพระชวีวันดังทองคำ จนถึงข้อพระบาทไว้นั่นเอง ประดิษฐานไว้เหนือเศียรเกล้าอันประเสริฐของตน ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า เผยพระบาท ถวายบังคมพระบาท ของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเศียรเกล้า มหาชนเห็นความอัศจรรย์ดังนั้นแล้วบรรลือเสียนาฏกระหึ่มขึ้นพร้อมกัน บูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นแล้ว ไหว้ตามความพอใจ ก็แลพอพระเถระ มหาชนและภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านั้น ถวายบังคมแล้ว ก็ไม่มีกิจที่จะต้องอธิษฐานอีก ด้วยอำนาจการอธิษฐานตามปกตินั่นเอง ฝ่าพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้ามีวรรณะดังน้ำครั่ง พ้นจากมือของพระเถระแล้ว ไม่กระทำไม้จันทร์เป็นต้นอะไรให้ไหว ประดิษฐานอยู่ในที่เดิม จริงอยู่เมื่อพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าออกมาหรือเข้าไป ใยสำลีก็ดีเส้นผ้าก็ดีหยาดน้ำมันก็ดี ชิ้นไม้ก็ดีไม่เคลื่อนจากที่เลยทั้งหมด ตั้งอยู่ตามเดิมนั่นแหละ แต่เมื่อพระยุคลบาทของพระตถาคตตั้งขึ้นแล้วก็หายวับไป เหมือนพระจันทร์และพระอาทิตย์อัสดงคต มหาชนพากันร้องไห้ยกใหญ่ น่ากรุณายิ่งกว่าครั้งปรินิพพานเสียอีก ก็คำว่าสมเยวะภควโตจิตโกปัจฉตินี้ท่านกล่าวด้วยอำนาจมองไม่เห็นใครๆผู้พยายามจะติดไฟ ก็จิตตกาธานนั้นติดไฟพรึบเดียว โดยรอบด้วยอานุภาพของเทวดา บทว่าสรีราเนวะอวสิทสิงสุ ความว่า เมื่อก่อนได้ชื่อว่าสรีระก็เพราะตั้งอยู่ด้วยโครงร่างอันเดียวกัน บัดนี้ท่านกล่าวว่าสรีระทั้งหมดกระจัดกระจายไปแล้ว อธิบายว่าพระธาตุทั้งหลายก็เสมือนดอกมะลิตูม เสมือนแก้วมุกดาที่เจียระไนแล้วและเสมือนจุนทองคำ ยังเหลืออยู่ จริงอยู่ พระ สรีระของพระพุทธเจ้าผู้มีพระชนมายุยืนทั้งหลายย่อมติดกันเป็นพืช เช่นเดียวกับแท่งทองคำส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิษฐานพระธาตุให้กระจายว่า เราอยู่ได้ไม่นานก็จะปรินิพพาน ศาสนาของเรายังไม่แพร่หลายไปในที่ทั้งปวงก่อนเพราะฉะนั้น เมื่อเราแม้ปรินิพพานแล้วมหาชนถือเอาพระธาตุแม้ขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด ทำเจดีย์ในที่อยู่ของตนของตนปรนนิบัติ จงมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ถามว่าพระธาตุอย่างไหนพระพุทธองค์กระจัดกระจายอย่างไหนไม่กระจัดกระจาย ตอบว่า พระธาตุเหล่านี้เจ็ด คือพระเกี้ยวแก้วสี่พระราควันสองพระอุณหิตหนึ่งไม่กระจัดกระจาย นอกนั้นกระจัดกระจาย บรรดาพระธาตุเหล่านั้น พระธาตุเล็กๆ ทั้งหมดได้มีขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดพระธาตุใหญ่ขนาดเท่าเมล็ดข้าวสารหักกลาง พระธาตุขนาดใหญ่ยิ่งมีขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียวหักกลาง บทว่าอุทกาธาราหมายความว่าท่อน้ำขนาดปลายแขนก็ดีขนาดแข้งก็ดี ขนาดลำตาลก็ดีตกจากอากาศดับไป คำว่าอุตกังสาละโตปินี้ท่านกล่าวหมายเอาต้นสาละที่ยืนล้อมอยู่ ท่อน้ำออกจากระหว่างลำต้นและระหว่างคาคบของต้นสาละเหล่านั้นดับไฟ จิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้าขนาดใหญ่ เกลียวน้ำขนาดเท่างอนไถ แม้ชำแรกดินโดยรอบเช่นเดียวกับพวงแก้วผลึกผุดขึ้น จับจิตกาธาน คำว่าคันโททะเกนะได้แก่น้ำหอมนานาชนิดที่เขาบรรจุหม้อทอง หม้อเงินให้เต็มนำมาบทว่านิพพาเปสุงความว่า เหล่าเจ้ามละดับจิตกาธานเกลี่ยวเกลี่ยด้วยไม้เจ็ดอ่าไม้แปดอัน ที่ทำด้วยทองและเงิน เมื่อเมื่อก็เมื่อไฟกำลังไหม้จิตกาธานนั้นอยู่ เปลวไฟก็พึ่งขึ้นจากระหว่างกิ่งคาคบและใบของต้นสาละที่ยืนต้นล้อมอยู่ ในกิ่งหรือดอกไม้ไม่ เลย ทั้งหมดแดงทั้งลิงทั้งสัตว์เล็กๆเที่ยวไปอยู่โดโดยระหว่างเปลวไฟ ธรรมดาในท่อน้ำที่ตกจากอากาศก็ดี ในท่อน้ำที่ตกจากต้นสาละก็ดี ในท่อน้ำที่ ชำแรกแผ่นดินออกไปก็ดี ควรถือเอาเป็นประมาณ ก็แลครั้นดับจิตกาธานอย่างนี้แล้วเหล่าเจ้ามละก็ให้ประพรมด้วยขันธชาติสี่ชนิด ที่มีสันฐาน โปรยดอกไม้มีข้างนะมีข้าวตอกเป็นคำรบห้า ติดเพดานผ้าไว้เบื้องบนขจิตด้วยดาวทองเป็นต้น ห้อยพวงของหอมมาลัยและพวงแก้ว ให้ล้อม่านและเสื่อลำแพนไว้สองข้างตั้งสันธาคารนะโรงกลม จนถึงมงคลศาลาที่ประดับศีรษะ กล่าวคือมกุฏภัณฑ์ แล้วติดเพดานผ้าไว้เบื้องบนขจิตด้วยดาวทองเป็นต้นห้อยพวงของหอมมาลัย นะห้อยพวงมาลัย และพวงแก้วแม้ในที่นั้น ยกธงห้าสีมีสีก้านมณีและไม้ไผ่ล้อมธงชัยและธงประตาก ไว้โดยรอบตั้งต้นกล้วยและหม้อน้ำไว้เต็มที่ถนนทั้งหลายอันรดน้ำและเกลี้ยงเกลาก็ตาม ปาทีปด้ามรางวางรางทองพร้อมทั้งพระธาตุทั้งหลายไว้บนคอช้างที่ประดับแล้วบูชาด้วยมาลัยและของหอมเป็นต้นเล่นสาธุกีฬา นำไปนำเข้าไปสู่ภายในพระนคร วางไว้บนบัลลังก์ที่ทำด้วยรัตนเจ็ดประการณสันธาคาร กั้นเศวตฉัตรไว้เบื้องบน นะญาติโยมนี่คือการกระทำตอนนั้น ครั้งกระทำดังนี้แล้วครั้งนั้นเหล่าเจ้ามละชาวนครกุสินาราให้ทหารถือหอกเป็นลูกกรง ให้ทหารถือธนูเป็นกำแพงยืนล้อมที่สันธาคาร บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วย การฟ้อนรำ การขับร้องและการประโคมด้วยมาลัย ของหอมตลอดเจ็ดวัน บัณฑิตพึงทราบ ดังกล่าวมานี้นะเนี่ยญาติโยมนะ ละเอียดนะ พิเศษเนี่ย ระลึกถึงนะญาติโยมแล้วก็ นะ ร่วมอนุโมทนานะญาติโยมที่มา มาได้ก็มาร่วมวางดอกไม้จันทร์นะเป็นการ ถวายอัคคีธาตุนะ แล้วก็เตโชธาตุแด่พระบรมศาสดากันนะอ่ะวันนี้เท่านี้ก่อน ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง เรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมนะไปนมัสการกราบไหว้ พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตรที่สำคัญเรือสุพรรณหงส์นี้เป็นที่ประทับ นะพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะ แล้วก็ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ขนาดสี่เมตร ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ญาติโยม ทุกๆวันพุธนาเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กันนะวันนี้ มาร่วมอธิษฐานดอกไม้จันทร์นะเพื่อจะได้จุด ถวายอัคคีธาตุถวายเตโชธาตุแด่พระพุทธองค์ในวันพรุ่งนี้นะ เป็นมหากุศลกันญาติโยมนะ วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเส อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังสุอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร